ฟาดแล้วแมวล่าล่ะพี่น้องนะครับ เอาได้ยินว่าหมานก็ว่าว่าอย่างไรก็ว่าหันไปอีกที่ละบ่
ไปกินในย่างป่ะครับ
มันอิ่มแล้วแหม่ว่าหันนี่กินลาบเลยแหม่
ส่วนยิงได้นี่
โอ๊ยคันบ่ประเด็นคือเห็นกินข้าวก็เลยส่วนนั่นบ่นี่คันหิวมันสิส่วนบ่
ส่วนแต่หมู่บ้านเหรอครับพระเอกโบบ่ไป
มันเดือกคือได้ยินข่าวว่าไปเลาะอ้อมน้องบึงหยังอยู่
แม่นเหรอครับ
นี่แหม่
ว่าวปากดีเลย
เอา
เออ จะว่าช่วงไปอีกเรื่องมึง
บ่ไปบ่ไปมื้อจะไปเรียกตั้ง ไปเรียกตั้งไม่เรียกตั้งพรุ่งนี้นะครับ บรรยากาศแมวล่าเขาแล้วแล้วตามตามธรรมชาติกะสิ
ของยายพวกมาคนละพันพนโอนมาไปมา ผมมาท่านได้โอนนี่
หลังแมวล่าแล้วก็สิมีกล่องผู้ละอันนะครับ แต่ละคน คันว่าถือก็แสดงว่าแปลก <laughs> ทายกันบัดนี้ คันว่ามีกล่องแสดงว่าบ่แม่นเลิก ขอจากปั้นได้ไหมเนี่ย
ได้
พี่สมหมาย
โอ้ยกล้องจะไหนเมื่อไหร่ก็บังขอลามมาเนี่ย
บ้างนี้เป็น
สวัสดีเจ้
สวัสดีแจ้
อ่าต้องต้องต้อง
เจ้เมื่อบ้านบ่เนี่ย
โบ้บ่าวว่าวขึ้นซอยได้โบ้บ่าวตก
ค่ะสีบ้างนี้
ดื้อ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 
เออแล่นบ่าวบ่าวตกไปโบ้บ่าวว่าวขึ้นซอยได้โบ้
หาบางกลางคืนมันก็สิเห็นเนาะ
อันบ่าวตกใจบ่าวตก
ข้าวหลามพี่น้องจี้ข้าวหลามครับ
สิมาบ้านไปมื้อน่ะ
แม่นเพราะว่าแม่เมื่อ
มุกดาหาร
แม่น
มาได้มันบ่มีอันอบตมันเป็นเทศบาล
แม่นอยู่บ้านเจ้าเทศบาล
มันก็เลยบ่ได้การนะเพิ่น
บ้านข่อยยังเป็นอบตอยู่เนาะ
เขากี้ไหม บ้านยังจุดเกียร์
ข้าวหลามข้าวหลามข้าวไหม้นี่เนาะ ข้าวไหม้ครับพะนะ
นี่แต่เขาจี้เบิดเลยอยู่นี่
พวกกับบ้านเนี่ย
แม่นไปเลือกตั้งก่อนเพราะได้บอกเพิ่นไว้แล้ว ไปกลับดอกมื้ออื่นก็ได้
เบิดนั่นละ
ใครอยู่ดอกในทารถอยู่
ถามว่าจักบอก
ก็สิว่าแม่นอยู่ติ
เบิดนั่นละใครสิ
อะไรบุ
จังของอายจักโล
อ่าของไอ้ก็ตีคอนๆไปกับบ้านสี่ร้อยกิโล
คุณแล้ว
ไปใส่อ้ายสิเมื่อเมื่อบาน
กบินครับไม่เมื่อกบินไอ้ไปลงคะแนนอยู่กบินบุรีบ้านเกิดเมืองนอน
อย่าว่าเมื่อมื้อนี้เถอะ
เมื่อขึ้น
เมื่อละกลับมาบ่
เมื่อละก็ตีรถกลับขึ้นมา เพราะว่าพรุ่งนี้มันมี เฮายังรายการเฮายังอยู่คือเก่า บอกบอสเพิ่นแล้วขออนุญาตเพิ่นแล้ว
เมื่อเมื่อแต่มื้อนี้หรือว่าเมื่อมื้อเช้า
เมื่อเมื่อคืนนี้ไปกับบ่าวสร้าง
โอ้
บ่าวก็ไปส่งบ่าวสร้างไปบ้านน้ำเพราะว่าบ้านกับบ่าวสร้างกับบ้านอ้ายมันอยู่ใกล้กัน
ทางผ่าน ทางผ่านบ่
บ่ทางผ่านแหละอยู่ใกล้กัน
แต่ว่า แวะแวะไปหาแวะไปส่งอ้ายเพิ่นโอ้
อำเภอ ติดกัน แม่นเพราะว่าบ่าวสร้างอยู่สนามที่เขต
เพิ่นก็สิไปเลือกคือกัน
แม่นครับ
อืม
บ่าวสร้างนี่บ้านแม่เพิ่นเมื่อไปยามแม่เพิ่นนํอยู่อ่าสนามที่เขตอายุ
โอ้ ต่างเมื่อแล้วว่ากลับมาซ้อมพร้อมทางนี้ก็ได้เมื่อแล้วก็ไปกลับเอาแม่แม่นครับ
เก็บเก็บขึ้นไปเบิดเลยว่า
ใช่ล่ะ
ทางใดนอ
<laughs> ถือไผถือมันก็
เดี๋ยวเริ่มลบอันนี้เลยขายเสียงลบ ฮะอย่าลืมลบ
ครับผม อุ๊ยลืม ลืม
แน่นอนเลย
เก็บของซอยกันบัดนี้ กล้วยลืมเด้นี่บ่ลืมบ่ได้เด้นี่เอาอยู่บ่อยากกินอยู่บ่
ให้นี่อันอีกอันกระเทย
สาวอันสาวร้อยสี่นี่หิวเบิดส่วนเห็นหยังก็อยากเบิดเนาะ
ว่าจะเอากล้วยมาตุนท้องมาเล่น
เออเอาผู้ละหน่วยสันมีสองหน่วย
รับได้บ่รับได้บ่
การตัดต่อหลายเมื่อครับ ได้กล้วยแล้วอยู่ท้องแล้วติบัดนี้ เอาสิมาหากินง่ายแต่เจ๊ร้อยแหม เอา <laughs> เอาคือยืนอยู่หมองมืดๆร้อนแท้แม่
มันยังเก็บอยู่ไหม อยากได้อยู่นะอยากไปอยู่นะอยากได้เงินอยู่นะ
ขายลอตเตอรี่ก็เอาละแม่เอาเดนเซอร์เพิ่นเมื่อเบิดละติ
เบิดแล้ว มันหนาวเขาจะเว็บเก่าไปนั่ง
หน้าหนาวยิ่งปวดร้าวรา
วันนี้ส่งสิมีเฮียมีแห้งเนาะร้องเพลงเนาะ
เอาแม่นบ่มันมีแห้งขึ้นบ่ แสดงว่าออกกำลังกายได้ผลนี่ซั่น
โอ้ย
แสดงว่า
มันเรียนครูบาอาจารย์ได้ไงเนาะ
แต่ไปออกอีกเนาะสนอสิไปออกซุมื้อแล้วซั่นเฮา
กระสุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปถามอันก่อน ถามบุกลูกก่อนว่าอั่นมื้ออื่นเพิ่นก็สิแวะไปเลือกเพิ่นสิเมื่อนำติดรถมานำไปเลือกตั้งเดี๋ยวนี้มื้ออื่นน่ะ ปุกลุก เมื่อนำกันซั่นเด้ไปนัดเวลากันก่อน พรุ่งนี้เดินทางอะไรยังไงกี่โมง อ้าย บ่มื้ออื่นเช้า พรุ่งนี้เราอะไรยังไงก่อน โอเคเนาะ เป็นอะไรทำไมเดินห่านเยอะๆอย่างนั้นล่ะ
เก็บเก็บกว่าเดิม
อย่าเพิ่งขึ้นไปให้อันนี้ก่อนจะได้นัดเวลาให้มารับอยู่นี่อันนี้เลยบอกเจ็ดโมงเช้าเนาะ เอาอย่าร้องไห้อย่าให้มิดมิด
มาหายยังปวดเว้ย
มันไปเต้นทั้งกองเฟื่องกันสิปวดตัวเนาะ
นี่มันก็จะมันปวดน้ำนี่
มันเจ้าไปใส่ส่วนสูงติ
ปวดจากนี่มานี่นี่เห็นว่ามันเหยียบยังเป็นหูตรงปองอยู่เนี่ย
เป็น
นี่มันนี่มันบวมหมดแล้วนี่เห็นบ่
มันมันอักเสบที่
บายมันเป็นดึงดังดึงดังดึงดัง
บ่แม่นมันไม่เจ้าไปลงเนี่ยนะมันมีมันมีพยาธิมีหยังเข้าไปบ่ซั่น ถ้ามันมีเข้ามันจะดิดดิดดิดเจ้าต้องไปได้ผ่า
บ่หมายความว่าหมองมันปวดนี่ยังว่าบายมันนักเดียมนี่เห็นบ่
อืม
มันคือว่าหรอว่าเฮาเหยียบหยังแล้วมันนี่มัน มันปวดเพราะว่าเฮาใส่อันเฮาน้ำหนักหลาย
แล้วไปใส่พื้นแข็ง นี่
ปวด
ก็จริงสั่นตัวเนาะ
เฉพาะบ่รู้ฟ้อนน้ำมูล ฟ้อนอยู่บางเทีย
พักผ่อนบ่บัดนี้ มีเวลานอนอยู่
ไปหาเรียนใหม่
โอ้ เจ็ดโมงเนาะข้อยก็ตื่นหกโมงครึ่งก็สิหกโมงครึ่งก็ออกมาพี่ว่าฮอดเจ้าเจ็ด ก็ไปเจ้าก็ไปกาหีบพึบพับ เดินทางกลับเลย
เมียไปหานอนเปียง
ก็สิเมือแล้วนี่
คือว่าเมีย
อย่ามาไล่
เอา
ปาดโธ่ เมือก็ได้ซั้น
มีเรียนสวบเอาคือไกลเด้อบัดนี้
มาแหน่คันแน่จริงอะ เมือก่อนดอก
เก่งด่ะยังเก่งคัก
เว้านำนั่นสิมาไล่เมือไล่จั่งซั้นจั่งซี้
ไปสิ
เออเว้าแล้วเด้อ
หาอาบน้ำนอน
สิเว้าดีดีบ่
ฮะ
จะเว้าดีดีนำบ่สิเมือนี่
พี่โบไปนอนสิพรุ่งนี้ขับรถ
กัดแข้วพรวดๆอยู่เนาะเว้านี่เนาะ
เอากูว่ากูกัดเขียวอีกนี่บัด
เออเว้าม่วนม่วน
ม่วนก็นี่ก็สิจ้างของเง่าหมดแล้ว
เออแล้วแต่เจ้า เอาเมือก่อนพี่น้องนะครับคืนนี้หลับฝันดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลับฝันดีทุกท่านนะครับคืนนี้พี่น้องนะครับเก็บแห้งมื้ออื่นเดินทางไปเอ่อเลือกตั้งแต่เช้านะครับพี่น้องไปกลับมุกดาหารบ้านเฮานะครับไปเลือกตั้ง
สิบเก้าปียี่สิบปีได้ได้แหละเสือแล้วก็บ่
แล้วก็ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องมื้อนี้แมวล่าเฮาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามรับชมช่องโบ้ วัชระ ลำเพลิน Official พร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ ใกล้ฮอดมื้อแล้วเด้อพี่น้องวันที่หนึ่งที่สองนี่นะครับอย่าลืมกันแล้วกันสำหรับอ่า คอนเสิร์ตเฮานะครับกลุ่มปิดตอนนี้ฟ้าวๆไว้พี่น้องซ่าซ่าหลายก็สิบ่ทันหมู่ก็สิเข้ากลุ่มเขานั่นเขานี่ยากโอนบ่ทันมีปัญหาอีกเพราะฉะนั้นแล้วฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พบกับหลากหลายศิลปินมาเพิ่มไม้ไอ้ไม้ไทยหัวใจศิลป์มาเพิ่มรับรองม่วนฟ้าปีนอีกแน่นอนนะครับไล่ได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาบ่เคยเฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังกันแล้วกันนะครับ พบพ้อกันแน่นอนพี่น้องกลับมาฮอดห้องแล้ว มาอ่าส่งพี่น้องเขานอนฝันดีนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้ออื่นมื้ออื่นเดินทางกลับบ้านตั้งแต่ เจ็ดโมงสิเมือตั้งแต่เจ็ดโมงมื้ออื่นพี่น้องผู้ใดอั่นบ่หนาวผู้ใดนั่นก็ปลุกกันได้เด้อ <laughs> มื้ออื่นนะครับเพราะว่ามื้ออื่นจะได้เดินทางกลับบ้านแต่เช้าแล้วก็ไปกลับนะครับไปแล้วก็กลับมา อ่าช่วงแลงๆนะครับพี่น้องมาที่นี่ สิได้เดินทางแต่เช้า ย้าน อันนี้ย้านสิตื่นบ่ตื่นสิได้เดินสิตื่นสวยบ่ฮอดเมือบ่ทัน พี่น้องคิดว่ามื้ออื่นตื่นมาสิอาบน้ำบ่ <laughs> ป๊าดหนาวปานนี้พี่น้องกลับมาฮอดห้องดีนะเข้าห้องมารู้สึกอุ่นๆแต่ว่าตอนอยู่แมวล่าเนี่ยเทิงน้ำหมอกเทิงหยังดีเอาหมวกไปนำแล้วก็เอาผ้าพันคอไปพร้อมนะครับพี่น้องบ่ซั้นนี่น้ำหมอกลงอยู่เดึกกว่านี้คือสิแบบเปียกเบิดอยู่แต่ละคนนะครับก็เลยแบบ เออบอสโจก็ให้พาเลิกเร็วเพราะว่าสิได้เดินทางไปเลือกตั้งแต่ละคนมื้ออื่นนะครับใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องแหน่เด้อนะครับมื้ออื่นนะครับใช้สิทธิ์ใช้เสียงอ่าทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันนะครับพี่น้องเอาเอาเป็นว่าคืนนี้นอนหลับฝันดีอย่าลืมปลุกโบ้เด้อมื้ออื่นพี่น้องเจ็ดโมงเช้าอย่าลืมปลุกโบ้เมือแหน่เด้อก็ซั่นอันออกไปสวยสิบ่ทันเลือกเพิ่นเด้ <laughs> นะครับผมเอานอนหลับฝันดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเฮานะครับพี่น้องคิดถึงดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็ได้ลำลาไปก่อนคลิปนี้ครับ